ไม่เท่าไรอ่ะ
แชทรูดอยู่ครับ
เดี๋ยวพี่ขอรีวิวรถแป๊บนึงได้ไหม
เดี๋ยวผมรีวิวเองครับ
จริงเหรออ่ะจัดไปจัดไปอ่ะ
เองนะครับ ดูภายในเลยครับพี่ บอลนำสวยๆแล้วก็พวงมาลัย สามขา <laughs> เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับ คันลำนั่งสบายครับไม่มีเมื่อย ภายในสวยมากครับ พี่ล้อนี่ล้ออะไรพี่รู้ไหม
ล้ออะไรเหรอล้อ
ล้อเล่น ต่อไปมาดูข้างหลังเลยครับใส่ของได้เยอะมากครับเปิดร้านหมูกระทะได้ครับ
ทำไมอ่ะ
กว้างเสลือเกินวันเจี๊ยบ <laughs> สวัสดีครับผมไม้แบทคาครับวันนี้พามาดู Civic FD ปี 06 ครับ สีดำล้อคำสวยๆครับ แม่ มาจะโรงงานครับ แม่เดิมครับยามปีอะไรวะ ยามปี 20ครับ มาดูเครื่องครับมาดูเครื่อง โอ้โห เครื่องสวยมากครับพี่
สวยสวย
สวยสวย สวยมากครับ มาดูฝากระโปรงครับพี่
รอยขัดเต็มเลย
<laughs> มาดูภายในครับมาดูภายใน นี่ครับบกน้ำสวยๆ ล้อขำครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับ แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้ครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยออโต้ครับเบาะก็เป็นเบาะออโต้ครับ <laughs> แค่นี้ครับ
ของกว้าง
โหข้างหลัง เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวได้ครับเปิดร้านหมูกระทะได้ครับ เปิดอะไรก็ได้ครับ
ทำไมเหรอครับ
เพราะว่ามันกว้างมากครับคุณพี่
เฮ้ยรีวิวสอง